แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชื่อว่าใครหลายๆท่านที่จะได้รับสิทธิ์เงินหมื่นในวันนี้นะคะ รอคอยการอัปเดตข่าวเงินดิจิทัลเฟสที่สองกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นกลุ่มที่จะถูกตัดสิทธิ์จากเงินดิจิทัลเฟสสองนะคะ เราจะมาดูกันว่าใครที่จะอดรับเงินหมื่นในรอบนี้กันนะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดก็ต้องส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ คลังแจ้งชัดนะคะ ผู้ถูกตัดสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่สองได้แก่ผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐชวดเงินในรอบนี้นะคะ เตรียมลงทะเบียนรอบผู้ไม่มีมือถือในรอบต่อไปนะคะ โดยนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสองเตรียมเสนอข่าวดีแจกเงินหมื่นให้แก่ผู้สูงอายุเป็นกลุ่มแรก โดยจะพิจารณาหารือข้อสรุปที่แน่ชัดอีกครั้งในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในวันนี้ สิบเก้า พฤศจิกายน เบื้องต้นคาดการณ์ว่าแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดนะคะ ใครถูกตัดสิทธิ์รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกันนะคะ หลังจากที่นายเผ่าภูมิได้แถลงการเบื้องต้นถึงเกณฑ์ผู้มีสิทธิ์รับเงินต้องมีคุณสมบัติใดบ้างนะคะ ส่งผลให้หลายท่านเกิดข้อสงสัยว่าท่านถูกตัดสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทปีหน้าหรือไม่ โดยเจ้าตัวก็ออกมายืนยันว่าผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์รับเงินดิจิทัลปี หกแปด ได้แก่ผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ และบุคคลในกลุ่มเปราะบางที่ได้รับเงินดิจิทัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมทั้งผู้ที่มีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง บุคคลที่อายุต่ำกว่า สิบหก ปี สอง บุคคลที่มีรายได้เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อปี และมีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท สำหรับปีภาษี หกหก นะคะ สาม มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจ รวมกันเกิน ห้าแสน บาท ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด ซึ่งก็ได้แก่เงินฝากกระแสรายวัน เงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากประจำบัตรเงินฝาก และใบรับฝากเงิน รวมทั้งเป็นบุคคลต้องห้ามที่กระทรวงการคลังกำหนดนะคะ ก็ประกอบด้วยผู้ที่ฝ่าฝืนถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในโครงการของรัฐ และผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำนะคะสำหรับผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทอย่าเพิ่งกังวลไปนะคะ เพราะรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้งในรอบผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน โดยจะแจ้งวันเปิดลงทะเบียน เอกสารที่ต้องใช้ยืนยันตัวตนรูปแบบการแจกเงิน และรายละเอียดอื่นๆอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ทั้งนี้กระทรวงการคลังเล็งเห็นว่าต้องช่วยผู้สูงอายุที่ขาดสภาพคล่องทางการเงินเป็นกลุ่มแรก เนื่องจากมีรายได้น้อยกว่ากลุ่มอื่น และคาดว่าผู้ได้รับสิทธิ์จำนวนไม่มากเท่ากลุ่มเปราะบางในเฟสแรก หากแผนการดังกล่าวผ่านการพิจารณา ก็จะสามารถดำเนินการได้ไม่ยากนักนะคะ นี่คือความคืบหน้าสำหรับกลุ่มที่จะชวดเงินหมื่นในรอบต่อไป หรือ รอบล่าสุดที่จะถึงนี้นะคะ อัปเดต สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด